ส่งงานนะครับรถ HYUNDAI H1 นะครับกล้องรอบคันนะครับคันนี้ ติดตั้งเป็น RAM 8นะครับ กล้องหน้านะครับกล้องซ้าย อันนี้กล้อง4ตัวนะครับแล้วก็กล้องหลังนะครับเดี๋ยวให้ดูกล้องหลังกันก่อน กล้องหลังนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับว่าติดตั้งแล้วเป็นยังไง อันนี้นะครับเครื่องตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง ตัว RAM 8นะครับกล้องรอบคันเป็นอย่างนี้เลย รถฮุนไดนะครับ ปรับมุมหน้ามุมซ้ายมุมขวาได้หมดเลยตามต้องการเลย กล้องเป็นเลนส์โซนี่323นะตรงนี้ชัดทั้งกลางวันคืนเลย แล้วก็บันทึกได้4ตัวนะครับพร้อมกันทั้ง4ตัวเลย นะครับผมตัวเครื่องก็สเปค RAM 8 ROM 128นะครับเดี๋ยวให้ดูจอภาพ ภาพจะเป็นประมาณนี้นะครับ รองรับ control เหมือนเดิมนะครับ control พวงมาลัย อันนี้ control นะครับ control เราเข้ากล้องหลังหน่อยครับอันนี้กล้องหลังนะครับ จะขึ้นแบบนี้เลยกล้องหลัง พอเข้าเกียร์ P แล้วก็จะปื๊ดขึ้นกล้องหน้าอัตโนมัตินะครับ นี่กล้องแคปมานะครับ RAM 8โอเค ฮัลโหลครับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม โอเคขอบคุณครับ